สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้ทักทายกันหน่อย เออ ทุกคนจะเป็นห่วงเนาะที่เห็นโพสต์ไป เอ่อ เมื่อวันอาทิตย์กับวันจันทร์ ที่ผ่านมาก่อนนะครับ อืม ก็ผิดหวังมานะ คือ มันไม่มีสิทธิ์จะห้ามอะไรเขาอะฮะ ว่าเราจะ คือเขามีของเขาแล้วอะแต่เราก็แอบชอบไปเอง นะ คุยมาทั้งหมดหกคนเนี่ย คือไม่เคยเอามาอยู่ด้วยกันนะ ไม่เคยแต่ง เออ เลิกไปคนล่าสุดกว่าจะเงียบหายไปก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เลิกกันได้ก็จบละทุกอย่าง ตอนนี้ที่ผม ไม่เป็นไรนะ ใครที่เป็นห่วงผมอยู่ก็ ก็สบายใจได้เลย ผมโอเคดี คือที่ผมชอบก็คือเด็กที่เซเว่นนั่นแหละ อย่างที่ได้โพสต์ไป ชอบเขาตั้งนานเหมือนกัน แต่ไม่เคยได้บอก พอบอกก็ทุกอย่างก็สายไปละ ไม่มีประโยชน์อะไร เขาก็มีแฟนของเขาแล้ว เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแย่งอะไรอีก ถ้าเขามีก็ปล่อยเขา ก็ มันไม่ใช่คู่รักกันนะ รักกันให้ตายแค่ไหนมันก็อยู่กันไม่ได้หรอกนะ เออ ผมอกหักอีกครั้งหนึ่งก็เลยต้องหาคนต่อไป ไม่รู้เมื่อไหร่จะสมหวัง เพราะว่าชีวิตคนเรานี่มันยากจังนะ บางคนนี่ไม่อยากได้ก็ได้ได้ แต่คนที่อยากได้จริงๆยังไม่ได้ยังไม่สมหวัง เออ ผมก็ สบายดี ไม่เป็นไรหรอก แต่คือยอมรับว่าคือรักเขาแบบสุดใจอ่ะ คือรักแบบรักมากอ่ะ คือลืมจะลืมยากนิดนึง อย่างนั้นคือเจ็บ แต่เจ็บดีกว่าเขามาหลอกลวงเรานะ เขาไม่หลอกอะไรเรา ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะหลอกลวงเราแล้วว่า ว่ายังไม่มีอยู่เนี่ย แต่นี่เขามีแฟนแล้วเขาซื่อสัตย์มากนะผู้หญิงคนนี้ แล้วก็แล้วก็รักเดียวใจเดียวไม่นอกใจ ก็บอกว่าอ๋อมีแล้วค่ะแบบนี้แหละดีที่สุดน่ารักมาก ถ้าเป็นคนอื่นนะ เขามีแฟนอยู่แล้วแต่เขาก็จะโกหกผมอะ อย่างที่ผมเคยเจอมา หลอกให้ผมเจ็บช้ำขนาดไหน นี่ผมไม่เป็นไรหรอก เขามีแล้วก็ปล่อยเขาคบกันต่อก็บอกขอโทษนะครับ ที่ผมมาบอกวันนี้ ไม่มีเจตนาหลอกลวงอะไร ยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆ ผมก็อวยพรแบบนี้แหละ นะครับ น้อยใจครับ น้อยใจที่ไม่สมหวังนะ ปีนี้ปีหกห้าละ ห้าปีที่ผ่านมานี่คือคุยมาตั้งหลายคนก็ไม่เคยสมหวังสักคน เกือบจะสมหวังก็เลิกกัน แต่คนนี้ยอมรับว่าตรงสเปคผมมากคือผมต้องการไงแล้วก็รักแบบ อายุก็รุ่นเดียวกันคราวเดียวกันแท้ๆปีพศเดียวกันแต่คือน่าเสียดายที่ว่าดวงเรามันไม่สมพงษ์กันยังไงก็ ต้องปล่อยตามนั้นนะปล่อยตามชะตากรรมแล้วอ่ะอืม เจอกันมีระยะสั้นๆแค่นี้เองเจอกันในเซเว่นก็ไม่มีอะไรมากมาย ยังไงก็ผมก็ ต้องอดทนรอต่อไปอะระหว่างนี้ผมก็ต้องร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีผมอยู่ตลอด เออมีเวลาว่างก็ซ้อมดนตรีทำเอกสารอะไรว่างก็ทำ ไม่ได้ทำก็คือไม่ทำไปเลย นะ ก็ยังไงก็ ฝากไว้นะใครที่มีคู่มีอะไรรักกันก็รักกันดีๆเด้ออย่าคิดจะทิ้งขว้างอะไรกันอีก ผมก็โอเคดีละ คิดจะหาใหม่ละ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะก็ต้องรออีกต่อไปอะจ้ะ นะ อืม ก็ ชอบอยู่กับเพื่อนกับฝูงก็ไม่มีเพื่อนไม่มีกลุ่มอะไรเลยคืออยากเป็นนักร้องก็ยังไม่มีคนที่เป็นนักร้องจะพาเราไปเป็นศิลปิน เราก็อยากจะแต่งเพลงซะด้วย นะ ทั้งเรื่องอกหัก กำพร้าพ่อแม่ยังไม่พอต้องมากำพร้าเรื่องความรักอีกอะ แต่ผู้หญิงเขาว่าแฟนมาหาใหม่มาได้เมื่อไหร่ก็ได้ เขาว่าพ่อแม่เราก็ยิ่งกว่า แต่ถามว่าเรารักผู้หญิงมากไหมรักมากรักเท่าพ่อแม่เราไหม ขอไม่บอก แต่บอกแล้วพ่อแม่เรา มีแค่ที่เดียวไม่มีใครเป็นพ่อแม่เราได้ แต่แฟนมันหาอะไรก็ได้ใช่แต่เจอหญิงที่รักจริงก็ต้องแต่ง ถ้าที่เขารักเราจริงจังเราก็ต้องแต่ง รักเขาจริงก็ไม่ต้องอย่าคิดหลอกลวงเขาอีก ผมไม่คิดทำอย่างนั้นอีก ที่ผ่านมาถ้ารู้ว่าอายุเขาเยอะผมก็ไม่คุยหรอกนะ อืม ส่วนใหญ่อายุเยอะกันทั้งห้าคนไม่เป็นไรหรอกก็เลิกกันหมดแล้วอะไรก็ตบมันก็เป็นแค่อดีตเนี่ย เปลี่ยนมาตั้งโอ้โหตั้งหลายคน ทั้งม่ายทั้งสาวสวยสาวโสดที่ไหนก็คว้ามาเต็มหมด แต่ไม่ได้คว้ามาคือแบบมาจีบมาคุยทักแชทกันเองอะนะไม่เคยได้โทรคุยไม่เคยได้อยู่ด้วยกันด้วยซ้ำมาตอนนั้นนะเออ ก็ลำบากใจอะคือน้อยใจอะไรบางอย่างคือเกิดมายากจนยังไม่พอเนาะ แล้วได้แฟนก็ได้หายากซะเหลือเกินคืออยาก ความจนนี่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมต้องสู้อยู่ทุกวันเนี่ย ต้องโหยหาความรักกับมันได้ขนาดนี้ ฐานะก็ไม่ได้รวยอะไรเลยอ่ะ เกิดมาอยู่แต่งานก่อสร้างแล้วมาเรียนตอนอายุสิบสามปีอะมีที่ไหนกันน่ะ ถ้าไม่ได้พ่อแม่ก็จบแล้ว พ่อแม่บุญธรรมเนี่ย ความรู้เราน้อย เราเรียนมาแค่ไหนก็แค่นั้น มันก็เป็นอย่างนี้แหละ สาวที่ไหนก็ใครจะเมินเราอะเนาะ ทำการทำงานเนี่ยเขาก็มีตำแหน่งดีๆแล้ว ก็หมดหวังก็ต้องเจ็บ ยอมเจ็บแบบนี้ซะดีกว่านะ นะ ก็ไม่ต้องได้ห่วงอะไรมากมายหรอกทุกคน ยังไงก็ แต่ก็อยากคุยกับเพื่อนๆว่า ใครที่มากดไลค์ผมบางคนก็อาจจะห่วงผมก็ได้ผมคิดได้แค่นั้นเองนะ แต่มันสบายใจ สบายใจที่เขาไม่หลอกลวงเรานะ อย่างน้อยเขาก็ยังบริการเราเหมือนเดิมอะ ถึงเราทำให้เขา ตกใจเหมือนกัน ว่าเราชอบเขาเนี่ย บอกไปดีกว่า ดีกว่าที่ไม่ได้บอกนะทุกคน ยอมรับสารภาพเขาไปก็ได้รู้แล้วว่าเขาก็มีแฟนแล้วอันเนี้ย เออ ก็ผมก็ ต้องรอคอยต่อไปยังไงก็จะทำงานทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอะ คือจะ ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาถ่ายคลิป เพราะเวลามีโอกาสมาผมก็มาเป็นแบบเนี้ย คือเจ็บปวดตรงนี้ก็เลยไม่ไม่มีอารมณ์ที่จะถ่ายเล่นอะไรเลยช่วงเนี้ย นะฮะ เออ ช้ำก็คือตัวเราเองนั่นแหละที่เจ็บ แต่ไม่ได้เจ็บมากนะ มันยังเบาๆลงอ่ะ ที่ผ่านมานี้เราเจ็บหนักกว่านี้อีก ตอนที่เราเคยมีแฟนเด็กที่เขาโกหกเรา เขาบอกว่า เออ ยังไม่มีแฟนให้เราจีบ พอเราอยู่ได้ไม่ถึงเดือน โอ้โห ไปคว้าคนใหม่มาเฉยเลย เนี่ย อันนี้แสบสุด นะฮะ ก็ผมก็จะตั้งใจนะ จะอยู่แบบตามของผมไม่ได้ไปก่อนนะ ถ้าดวงชะตามันมาเมื่อไหร่ผมก็เชื่อตรงนี้มากกว่าแล้วล่ะ แต่อยากได้ ถ้าได้ผู้หญิงคนใหม่ก็อยากได้ให้เป็นซ้ำชื่อเดิมๆ ให้ซ้ำชื่อกับแฟนผู้หญิงที่เราชอบเขาเป็นแฟนนี่ดีกว่า อยากจะได้คนชื่อนี้มากกว่า เพราะว่าชื่อน่ารักซะด้วย อืม ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ ถ้าใครอยากจะดูอะไรบางทีก็คอมเมนต์ไว้ ก็ไม่ค่อยได้มาอ่านไงบางครั้ง เอฟ ซี เราก็มีไม่ค่อยเยอะหรอก แล้วก็ถ่ายเป็นความบันเทิงความเล่นๆบ้างเท่านั้น บางทีก็ระบายไปบ้าง ไม่มี ไม่รู้ว่าจะบอกอะไร อะไรมากมาย นะ นะฮะ คนเราก็ต้องเดินหน้าต่อ ผู้หญิงเนี่ย ถ้าเราเอาชนะเขาด้วยใจนี่ดีสุด ถ้าเอาชนะเขาไม่ได้ก็ไม่มีความหมายอะไร เงินทองล้างตัวเขาไว้ได้ แต่ล้างใจเขาไม่ได้หรอก ยังไงถ้าเขามีคู่ก็ต้องปล่อยเขาไป ทำใจได้แหละ แต่คือความทรงจำที่ผ่านมานี่คือเราคิด เราก็เคยคิดว่าเออคนนี้จะใช่คู่แล้วหรือเปล่านะแบบนี้ มันทำให้ผมไปเซเว่นทุกวันทุกวันไงทุกวันอาทิตย์อะเออ ติดใจเขาคือแบบ ไปร้องเพลงเสร็จปุ๊บเลิกกันปุ๊บเดินไปปั๊บ เดินไปถึงไปเจอเขาพนักงานคนไหนมาให้บริการไม่ยอมเลย จะถามหาเขาตลอด พนักงานคนอื่นก็ไปตามเขามาให้ ถ้าเขาก็รู้ แต่ตอนนั้นเขาไม่รู้ว่าเราชอบเขาไง จริงๆถ้าผมไม่ถามนี่คือผมพลาดแล้วป่านนี้คงจะเจ็บไม่รู้จะขนาดไหน นะ แต่เด็กมีเยอะนะเด็กมีตั้งหลายคนเดียวผมไม่ชอบ ผมมาชอบนางผู้หญิงท่านนี้คนเดียว คือเธอเป็นคนน่ารัก คือไม่ใช่ว่าน่ารักอะไรคือเขาบริการลูกค้าดีมี นิสัยเป็นคนกันเองอ่ะอัธยาศัยดีอ่ะคือ หยิบยื่นให้ทุกอย่าง ไม่ถือเนื้อถือตัวอะไรเนี่ย เออ แต่ผมก็จะต้องหาคนต่อไปไม่รู้ว่าจะหาผู้หญิงคนไหนมาแทนนางนี้ได้ไม่รู้ว่า มีคนที่ชื่อนี้อีกไหมแบบนี้ อ่ะบอกก็ได้อ่ะเขาชื่อมาปารางจ้ะ รักเอาซักคนนี้เอาเป็นเอาตายเลยเนี่ย ผมก็จะสู้ต่อยังไงก็ผมจะยืนให้ได้ ผู้หญิงไม่มีคนเดียวในโลกก็จริงแต่ถามว่าถ้าเราคนอื่นเราก็กลัวเขาจะหลอกลวงเราเคยโดนมาแล้วไง ที่ผ่านมาเด็กที่ผ่านมา สองปีปีก่อนในเมื่อ ตอนนี้เจอก็อย่างว่านั่นแหละ โอเคแล้วนะทุกคนหวังว่าทุกคนที่เป็นห่วงที่เป็นกังวลอะไรอย่าไม่ต้องกังวลแล้วนะผมบอกผ่านคลิปนี้ก็แล้วกันนะ ยังไงมีอะไรก็จะมาถ่ายให้ดู แต่ผมก็ไม่เป็นอะไรมากหรอกเพียงแค่มันน้อยใจอ่ะมันน้อยใจในวาสนาของตัวเองอ่ะเรามันเลือกเกิดไม่ได้อ่ะ อยู่ก็อยู่ฐานะก็ยากจนเหลือเกินอ่ะ บ้านตัวเองก็ไม่ใช่มีนะ อยู่อยู่ก่อสร้างมาตั้งแต่เด็กอ่ะ ไม่อายด้วยล่ะกล้าพูดเลยแหละ พ่อแม่ก็ทิ้งแล้วย่าก็เอาไปเลี้ยงย่าก็ผมก็เคยเคยบอกกับย่าที่ทำงานว่า ทำไมไม่เอาไปทิ้ง คือผมอยากจะอยู่ที่สบายกว่านี้ผมไม่อยากลำบากไง ย่าก็ให้ผมลำบากมาตั้งสิบกว่าปีจนถึงยี่สิบปีก็ยังลำบากอยู่เหมือนเดิมอ่ะ เรื่องความรักอะไรก็ไม่ค่อยได้สมหวังด้วยแบบนี้แหละ โอเคละ ผมจะดิ้นรนหาต่อไป นะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงที่กดไลค์มาให้บ้าง บางคนก็คอมเมนต์ตอนสมัยก่อนเวลาเราเป็นอะไรเขาก็คอมเมนต์มาช่วยมาอะไร ให้กำลังใจเรา ขอบคุณพี่ๆนะครับ งั้นวันนี้ผมไว้แค่นี้ก่อนแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่นะ มันก็ดึกมากแล้ว ผมก็มาถ่ายคลิปแค่นี้ละ ครับ ไม่ต้องมีอะไรน่าห่วงดอก ผมน้อยใจก็เท่านั้นนะจ๊ะ นะครับ ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน ขอให้ดูแลสุขภาพแข็งแรงนะ